สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกนะครับ kaling วันนี้อยู่การยืนยันแพ็ค Player of the Week ประจำพฤหัสที่ เก้า เดือนที่สี่เอ้ยเดือนที่ ห้า สองพันยี่สิบสี่ กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็ได้เขาเรียกว่าคำใบ้จากพี่โคนามิมาอีกแล้วนะครับสำหรับสัญชาติของ สาม นักเตะที่จะมาอย่างแน่นอนครับสามนักเตะที่จะมาอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามีสัญชาติมาใบ้ๆมาแล้วสามสัญชาตินะครับนั่นคือมีบราซิลนะครับนอร์เวย์แล้วก็อุรุกวัยนะครับซึ่งคนแรกเป็นใครไปไม่ได้เลยนะผมขอเอาไปจากทางด้านขวาของผมก่อนนะขวาของผมนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก มาจากสัญชาติสัญชาติอุรุกวัยนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือ เนี่ยครับลุยซัวเรสจากไมอามี่แน่นอนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นลุยซัวเรสนะครับอุรุกวัยนะ ซึ่งเป็นตัวที่โชว์ฟอร์มได้ดีสัปดาห์นี้นะครับวิอยากให้ messi มานะแต่ผมว่าน่าจะเป็นหลุยส์โซเลสนะครับตัวนี้นะครับโซเลสล่างนี้จะไม่มีบูทเขียวเหมือนเพื่อนนะครับในอีกสองคนเนี่ยครับก็จะไม่มีบูทเขียวเหมือนเพื่อนนะครับมีโอกาสที่จะตันประมาณ เก้าห้า เก้าหก นะครับประมาณ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะครับสำหรับโซเลสล่างนี้ส่วนตัวก็อยากได้นะครับเพราะว่าเป็นติ่งตั้งแต่ตอนอยู่บาร์เซโลนาแล้วนะครับผมใครที่เป็นติ่งพี่เหยินของเรานะครับก็เตรียมทองกันไว้ให้ดีนะครับสำหรับหลุยส์โซเลสล่างนี้ครับ ตัวต่อไปครับทีมชาตินอร์เวย์คงเป็นใครไปไม่ได้นะครับบูทเขียวด้วยครับซัดไปสี่ประตูวันนี้ไออาทิตย์นี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้อยู่แล้วครับนั่นก็คือเจ้าหนูจอมมันบูเออร์ลิงเบาฮาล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 าหลายคนคงจะอยากได้นะครับอันนี้ย้ำนะว่าเป็นการ์ดเดิมนะผมแค่เอารูปการ์ดเดิมมาเฉยๆนะผมไม่รู้ว่าอนาคตไอไอวันพฤหัสเนี่ยมันจะเอาการ์ดรูปแบบนักเตะหน้าตาประมาณไหนมานะก็เอาการ์ดเดิมมานะย้ำนะมีคนหลายคนบอกพี่มันมาแล้วไม่ใช่หรอมันเป็นการ์ดเดิมครับน้องแค่เอามาเป็นแบบการยืนยันเฉยๆแล้วก็มาคาดการณ์เฉยๆครับทุกคนครับฮาแลนด์ครับส่วนตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายนะแต่ฮาแลนด์ล่างนี้บูทเขียวนะมีโอกาสตันร้อยหนึ่งร้อยสองนะเผื่อๆผมว่าร้อยสองนะครับสำหรับฮาแลนด์ล่างนี้นะครับ สำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ล่างนี้นะครับบูทเขียวด้วยนะตัวต่อไปครับบูทเขียวเหมือนกันครับ ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สองคนนะครับเพราะว่าเนี่ยที่ไปแปลมาผมแปลมาแค่ตรงนี้ที่รู้เรื่องนะครับก็คือมันเป็น skill blocking นะครับมี skill blocking ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นกองกลางตัวรับแล้วก็มีโอกาสเป็น ซี บี นะครับสัญชาติสัญชาติบราซิลนะครับผมว่าเป็นใครไปไม่ได้นะอันนี้ผมขอเต็งนะผมขอเต็งไปทางเตียโก้ซิวานะครับตัวนี้นะครับกองหลังประการหลังประการเหล็กของอ่าเซลซีนะครับหรือว่าไอเสือสิงบูอ่ะสิงบูอ่ะครับผมแล้วก็อีกตัวนะครับที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะนั่นก็คือครับผม นี่ครับบูโน่กิมมาไลนะครับของนิวคาสเซิลนะอันนี้ก็สัญชาติอ่าบราซิลเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมี skill blocking นะเพราะว่าแกก็เล่นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะมันก็มีโอกาสมี skill blocking ติดตามมานะครับนี่ครับผมขอเป็นแบบรูปขนาดเล็กไว้ตรงนี้นะเพราะว่าผมเต็งไปทางเตียโก้มีโอกาสมามากกว่ามากกว่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับการยืนยัน Player of the Week ประจำพฤหัสที่ เก้า เดือนที่ ห้า สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยหรือพูดติดขัดอะไรยังไงก็ขอโทษนะครับช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะครับทุกคนขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็มานี้นะครับใครอยากให้นักเตะตัวไหนมาลองคอมเมนต์มาดูแล้วก็ถ้าเปิดฟรีหนึ่งครั้งอยากได้นักเตะคนไหนในสามคนนี้ลองคอมเมนต์มาดูครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ด้วยเด้อจ้าเด้อฝากกดแชร์ด้วยจ้าบ๊ายบายครับผม